ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัย
สวยมากเลยคุณแม่
ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจจ้า
น่ารักจัง
อันนี้เขาเรียกเหล่งบัวเอีย ศาลเจ้าเหล่งบัวเอียใช่ไหมพี่ ศาลเจ้าเหล่งบัวเอีย เนี่ยเหล่งบัวเอีย อ่วงหูยิง เธอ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 หน่อยเธออันนี้มีเงิน ขอให้ท่านได้โปรดดลบันดาล ให้ลูกและ เอฟ ซี เพจ Khaohod มีความสุขความเจริญซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยขอให้โชคลาภขอให้ทุกคนรวยรวยรวยเจ้าค่ะ สี่ห้าค่ะคุณผู้ชม <coughs> อันนี้ ควยมา กิ่วเทียนเหนียเนี้ย ขอให้ท่านได้โปรดดลบันดาลให้ลูกประสบความสำเร็จ ขอให้ เอฟ ซี เพจ Khaohod และลูกประสบความสำเร็จซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยร่ำรวยกันทุกคนเจ้าค่ะ อ่า <laughs> ยี่สิบเอ็ดค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาสิบหกเมื่อกี้ตรงนั้นหกหนึ่ง อันนี้บทสวดมนต์เหรอพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้แปะกงค่ะคุณผู้ชม กวงเอียกงชัยสิงเอีย ขอให้ลูกซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจขอให้ลูกและ เอฟ ซี มีความสุขความเจริญรวยรวยกันทุกคนเจ้าค่ะ เลขเลขอะไรอ่ะ เลขอะไร หกตัวเดียวแล้วหกศูนย์ ฮะ อ๋อนี่ค่ะคุณผู้ชมหกตัวเดียวเอาอีกอันหนึ่งนะ หกตัวเดียว <laughs> เดี๋ยวเรามาข้างหน้า แปะกงกวงเอียกงชัยสิงเอียเหล่งบัวเอียอ่วงอยู่มิง อวยมากกิมเจียนเนี่ยอวยกง ขอให้ลูกประสบความสุขความเจริญคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสมความปรารถนาทุกประการสาธุขอให้ เอฟ ซี ลูกทุกคนมีความสุขความเจริญ เอฟ ซี เพจข่าวโหดค่ะ อันนี้เป็นน้ำพุมังกร สวยไหมน้ำพุมังกร เนี่ยถ่ายประตู ฝาผนังประตูสวยงามมาก เขาไปตีระฆังได้ด้วยนะ ตีระฆังเพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดัง มาตีระฆังก่อนจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังเมื่อกี้ไม่กล้าตีกลัวคนว่าไง ตีกี่ครั้งเก้าครั้งหรือสาม อุ้ย คุณผู้ชมเขาบอกว่าตีระฆังเนี่ยจะทำให้มีชื่อเสียงโด่งดังสาธุขอให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาว ติ๊กต็อก หรือว่ายูทูบเบอร์ ที่ดังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ สาธุ ไปแล้วนะ เล่งบัวเอียะ มีมากี่ร้อยปีแล้วเนี่ย โอ้ยสามร้อยกว่าปีแล้ว ต้องต้องให้แม่เกาะเกาะเกาะคนหนึ่งไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ ต้องจับขาข้างหลังแม่ ไอ้รองเท้าไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหมครับ
สบายดีค่ะ
<laughs> ครับซินเจยูอีซินนี้เพื่อใช้ครับ
ยี่เกต่างตัง
ครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ จ้าพี่สวัสดีจ้า เว้ย
อร่อยจ้าพี่ไว้ดูไว้ซื้อก่อนเลยค่ะ
น้ำจิ้มหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ได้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 
เขาเรียกอะไรไอ้
อร่อยนะคะพี่
จีบอ่ะ
ขายยังไงอันเนี้ย
ไหนคะกล่องละเจ็ดสิบค่ะ
มีกี่ลูก
มี แปดลูกค่ะ
เออเอาให้กล่องหนึ่ง
ได้ค่ะ
เปลือกไม่เอานะฉันไม่ชอบกิน
ขอบคุณนะคะ
เอาเอาผสมไปเนี่ยไอ้ที่มันมีกุ้งอ่ะ
โอเคได้จ้ะ
ครึ่งต่อครึ่ง
ได้ค่ะแล้วไม่เอาเผือกนะคะ
ไม่เอาเผือกไม่ไม่อร่อย
อร่อยค่ะพี่ไว้ดูไว้ซื้อก่อน
มาจากห้าลูกร้อยได้ปะ
ขายถูกเลย
สี่ลูกร้อยเหรอเอาร้อยหนึ่ง
เอาไปสั่งให้ร้อยนึงเลยลูก
อะไรจ้าพี่ไม่ดูไว้ซื้อก่อนนะคะอร่อยอร่อยจ้าพี่จ๋ามาเลยจ้า ใช้แป้งใช้เยอะอร่อยนะคะ
อ่ะ
ได้ค่ะได้
เอาช่วยเลยเดินสองเลนหน่อยเดินสองเลนหน่อยค่ะ
ฟังก็รับฟังนะฟังค่ะ สวัสดีค่ะเฮีย ได้สวัสดีกี่ใบครับแม่ ข้าวเหนียวมีไหม มีสิโอ้โหเผือกวันนี้มีเยอะวันนี้ไม่อั้น เอาแต่ข้าวเหนียวไม่เอา ได้จ้ะ มาเลยค่ะลูกได้เลยที่ยังไงแล้วนะเหมือนเดิมที่สองห้าใบร้อย
ขอบคุณนะคะ
เอาเข้าไป
อ่ะตะก้อง
ได้ค่ะ ข้าวเหนียวอย่างเดียวนะเขาแยกเหนียวอย่างได้ได้ห้าใบร้อย
สวัสดีค่ะพี่ รวยรวยรวย <laughs> มาไลฟ์สดมาไลฟ์สดพี่ ได้ได้พี่ได้ได้นะ
พี่ขาขอขอ ขอกดได้ไหมคะโอ้ยมือมือพี่ก็เต็ม
<laughs>
อ๋อหนูชอบพี่มากเลย <laughs> คนก็เยอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเฮงๆนะ
โชคดีพี่โชคดีโชคดี ทรงเต๋อ จะซื้อขนมเจียนที่มันเดี๋ยวดูขนมเจียนน่ะ จ้าพี่จ้า จ้าซินเจียอยู่อีซินนี่หัวชัยจ้า ขนมเจียนขายยังไงอ่ะ ลูกละกี่บาท
เอาแบบคนทุกอันค่ะ อันนี้สิบอันนี้เก้า
มันต่างกันยังไงพี่มันลูกเล็ก
อันนี้เทียนแก้วอันนี้เทียนปกติ
อ๋อ ไส้อะไรพี่
อันนี้ไส้เค็ม
เอาร้อยหนึ่ง
อะไรนะพี่ขาเอาเอาทุกรส
ขนมเข่งคู่เท่าไหร่อ่ะพี่ โอ้เอา หนูชอบอันแบบไหนลูก มันนี้มีไส้มะพร้าวอันนี้ธรรมดา เอาธรรมดา ขนมเจียนร้อยหนึ่งแล้วนี่คู่หนึ่ง สามคู่ร้อยได้ป่ะขนมเข่งอ่ะ อุ้ยน่ารัก โง่เฮงดีเท่าแก่ใหญ่ รวยรวยเป็นหมื่นล้านซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัย <laughs> อ่ะ อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่ง เอาไปทำเป็นหมื่นล้าน นี่ไงอันนี้ร้อยหนึ่งแล้วก็อันนี้สามคู่ร้อยหนึ่ง อันนี้เอาเป็นขาวสองแล้วสีดำมาคู่ได้ไหม เท่าแก่เขาให้อยู่แล้วสีดำมาคู่หนึ่งเออเท่าแก่เขาใจดีเขาให้อยู่แล้วใช่ไหมเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวย เออ เออ อ่า ขอบคุณมากนะไปแล้วนะ เออ <laughs> ขายดีที่สุดในเยาวราช ฮะ อ่าสวยเพราะแต่ง <laughs> ฮะอ่ะ ตากล้อง อ๋อนี่เป็นก้อนๆอันนี้มันเป็นแบบ แบบไอ้เนี่ยที่มันเป็น
นี่เป็นโหกล้วยครับพี่ลีน่า
อันเท่าไหร่อะลูก
อันหนึ่งห้าสิบบาทครับ
เหรอเอาอันนี้อันอันนี้อันเป็นร้อยได้ไหมลูกละ
ได้สิจ้า
อุ้ยคุณผู้ชมใจดีมากรูปหล่อและใจดีด้วยอ่ะ ใช่ใจดีมากชื่อร้านอะไรกิจมงคลใช้เถากล้วยโอ่กล้วย
โอ้ยคนสวยคนสวยสวัสดีค่ะคนสวย
อืม นี่โชคดีจ้า นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาเลย
ได้
ข้างในเป็นคาเฟ่เหรอลูกรักขายพวกนี้เหรอลูก
ได้เลย
ใช่ไหมข้างในเป็นคาเฟ่คุณผู้ชมมานั่งกินได้นะ
ใช่ หกร้อยห้าสิบอติทอนสามร้อยห้าสิบอ่าเรียบร้อยขอบคุณ
กิจมงคลใช้เถากล้วยโอ่กล้วยโอ่กล้วยอันไหนอะลูกโอ่กล้วย
โอ้กล้วยนี่แหละครับพี่หยิบให้พี่ลีน่าเนี่ยแหละ
อ๋อ แล้วใช้เถากล้วยก็อันเดียวกัน
หมดแล้วครับ
อ๋อคนละอย่างอันนี้ที่เขาเอาไปทำใช้เถากล้วยกินได้ไหม
ได้ครับไปผัดทานได้เหมือนกัน
ผัดแล้วก็แบบใส่ถั่วงอกใช่ไหมลูก เนี่ยคุณผู้ชมเจ้านี้ดูน่ากินสะอาดด้วยแล้วกุ้งเขาตัวโตๆเนี่ย น่ากินมากเลยโชคดีนะลูกนะรวยรวยรวยนะ
แค่ช่วยหน่อยแค่แปดสองแค่
ไม่เอา
แค่
ทั้งทั้ง เนี่ยหนูชอบกินลาบบัวนี้ไหม เอาไหม
บัวไหมครับ
เห็นมันนั่นเนี่ยหนูชอบอันนี้ ขายยังไงจ๊ะที่รักจำฉันได้ไหมที่รัก
พี่สวัสดี จำได้คนสวย
เท่าเดิมเท่าไหร่ความจำฉันสึม อะสามถุงร้อยเหมาหมด <laughs>
ค้าไม่ค้าไปด้วย
นี่ไงก็มันสิบเอ็ดถุงไง เนี่ยสามถุงร้อยสองร้อยสามร้อย ฮะแมว
ผมติดตามพี่แต่อยู่ประตู
นี่ไงเอาหมดเนี่ย
ยี่สิบ
สองร้อยสามร้อยสามร้อยเจ็ดสิบ นะ
มาแพงบัวมันแพง
งั้นก็เอาสามถุงพอ สามถุงพอนะก็ไม่ยอมลด
อยากมันยกมันลดไม่ได้ มันลดไม่ได้ลดแล้ว
อ่าห้าถุงก็ได้ สองร้อยบาท
แล้วก็อยู่ประตูน้ำนะไปดูไงประจำเลย <laughs> นี่ไง
สามถุงไหนเดี๋ยวมันแตก
เอาเลยครับ ความใจของเรา อ่าขอบคุณมาก
ห้าถุงก็เปล่าห้าถุงนะ
นี่
สองถุง
เออ ซ้อนถุงซ้อนถุง ซื้อลำไยแห้งยังไม่ได้เลยมันแพง ลำไยแห้งอ่ะแพงอ่ะพี่ อืมมัน